านการรับรองจากกสทช.แล้ว realme แปด ห้าจี ให้กล้องหลัง สี่ ตัว เลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แบตจุใจ ห้าพัน มิลลิแอมป์อาจเปิดตัวที่ไทยเร็วๆนี้ ผ่านการรับรองจากกสทช.แล้ว realme แปด ห้าจี ให้กล้องหลัง สี่ ตัว เลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซล แบตจุใจ ห้าพัน มิลลิแอมป์อาจเปิดตัวที่ไทยเร็วๆนี้ ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ทาง realme ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ อย่าง realme แปด Series ที่มีทั้งหมด สอง รุ่นคือ realme แปด และ realme แปด Pro ที่มีสเปคแบบครบเครื่อง ในราคาเริ่มต้นเพียง หกพัน บาทครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลของทาง realme ได้เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ อย่าง realme แปด ห้าจี ซึ่งมีความแตกต่างจากรุ่น สี่จี บางส่วนครับ โดย realme แปด ห้าจี ที่มีรหัสโมเดลว่า อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ สามสองสี่หนึ่ง จะให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย realme ยู ไอ สองจุดศูนย์ เหมือนกับรุ่น สี่จี ที่เปิดตัวไปก่อนหน้านี้ครับ แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือตัวเครื่องของ realme แปด ห้าจี จะมีความหนาและมีน้ำหนักกว่าครับ และอาจมีหน้าจอแบบ แอล ซี ดี ที่รองรับระบบสแกนนิ้วมือที่ตัวเครื่องแทนครับ จากเดิมครับที่มีหน้าจอเป็นแบบเทคโนโลยี AMOLED ที่มีระบบสแกนนิ้วมือบนหน้าจอ และ realme แปด ห้าจี ยังได้เพิ่มระบบ เอ็น เอฟ ซี เข้าไปอีกด้วยครับ แต่มีบางกระแสข่าวระบุว่า realme แปด ห้าจี อาจมีการถอดแบบสเปคเด่นมาจาก realme แปด รุ่นปกติ คือมีหน้าจอแสดงผลแบบ Super AMOLED ค่า Touch Sampling Rate ระดับ สี่ร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว มีเลนส์หลักความละเอียดสูงสุดถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล และข่าวดีของแฟนบ้านเราครับ เพราะสมาร์ทโฟนรุ่น realme แปด ห้าจี ได้ผ่านการรับรองจากกสทช.และมาตรฐาน เอฟ ซี ซี จากสหรัฐอเมริกาแล้วครับ จึงคาดว่าจะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ